ทำไมหุ้นนี้ราคา ceiling สูงมาก หลายคนน่าจะได้เห็นข่าวหุ้นนี้นะคะ เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคมที่เพิ่งผ่านมาเนี่ย มีหุ้นตัวหนึ่งที่กำลังอยู่ในความสนใจของหลายๆคนนะคะ เป็นหุ้น ไอ พี โอ ที่เข้ามาซื้อขายในตลาดหุ้นวันแรก ซึ่งราคาเนี่ยได้ปรับตัวขึ้นไปสูง เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนหน้าหรือจากราคา ไอ พี โอ ที่ สามสิบสี่ บาทเนี่ยไปปิดที่ หกสิบจุดห้า บาทนะคะ เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม หรือจะเห็นว่าปรับตัวขึ้นไปถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมนะคะ หลายคนก็สงสัยว่าเอาแล้วทำไมหุ้นนี้ราคา ceiling ถึงขึ้นไปได้สูงมากนะคะ ใครสงสัยในประเด็นนี้มาติดตามคลิปนี้กันค่ะ ขอฝากช่อง YouTube Channel ดอกเตอร์ตุ้ยด้วยนะคะ ก็ได้รวบรวมคลิปของทางเพจเนี่ยอยู่ในช่อง YouTube Channel นี้นะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถเข้าไปกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเพจที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหุ้นและกองทุนแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงค่ะ ราคา ceiling หรือราคาเพดาน และราคา floor หรือราคาพื้นเนี่ยเป็นราคาที่ถูกกำหนดขึ้นของหุ้นแต่ละตัวนะคะ เหมือนเป็นกรอบไว้เพื่อว่าให้ราคาของหุ้นนั้นเนี่ยไม่ผันผวนในทางบวกหรือทางลบมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเมื่อถึงราคา ceiling และราคา floor แล้วเนี่ยจะไม่สามารถส่งคำสั่งซื้อขายในราคาที่สูงกว่า ceiling ได้ และเมื่อราคาถึง floor ก็จะไม่สามารถส่งคำสั่งซื้อขายในราคาที่ต่ำกว่าราคานี้ได้นะคะ ซึ่งสำหรับหุ้นสามัญที่ซื้อขายกันในตลาดหุ้นบ้านเรานั้นเนี่ยเดิมกำหนดราคา ceiling และ floor ไว้ที่บวกลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาปิดของวันก่อนหน้านะคะ ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าราคา ceiling และราคา floor เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปในทุกวันนะคะ ขึ้นกับราคาปิดของหุ้นนั้นในวันก่อนหน้านั่นเอง เช่น ถ้าราคาปิดของหุ้นนั้นวันก่อนหน้าเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ บาท เพราะฉะนั้นราคา ceiling และ floor ในวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็จะเป็นราคา ceiling ก็จะบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สี่สิบ บาทนะคะ ก็จะเป็น ห้าสิบสอง บาท เป็นราคาเพดานหรือราคา ceiling และราคา floor เนี่ยก็คือลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาปิดของวันก่อนหน้าก็คือ สี่สิบ บาท แล้วก็ลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือราคา floor เนี่ยก็จะอยู่ที่ ยี่สิบแปด บาทนั่นเอง และต่อมาเนี่ยตลาดหลักทรัพย์หรือตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยได้มีการปรับเกณฑ์ ceiling และ floor ใหม่นะคะ เนื่องจากเมื่อช่วงเดือนมีนา หกสาม เนี่ยมีความผันผวนของตลาดหุ้นในทิศทางลงเนี่ยอย่างมาก จึงได้ปรับลดเกณฑ์ ceiling และ floor สำหรับหุ้นสามัญเนี่ยจากบวกลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นบวกลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีผลตั้งแต่ สิบแปด มีนาคม หกสาม จนถึง สามสิบ มิถุนายน หกสาม และได้และล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการขยับเวลาการใช้เกณฑ์ ceiling และ floor ใหม่เนี่ยไปจนถึง สามสิบ กันยา หกสาม นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เกณฑ์ ceiling และ floor เนี่ยก็จะเป็นบวกลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาปิดของวันก่อนหน้านั่นเอง ส่วนหุ้น ไอ พี โอ ที่เข้ามาซื้อขายในตลาดหุ้นวันแรกนั้นเนี่ยยังใช้เป็นเกณฑ์เดิมนะคะ ซึ่งเป็นคนละเกณฑ์กับหุ้นที่มีการซื้อขายอยู่ในตลาดอยู่แล้ว ก็คือราคา ceiling เนี่ยจะอยู่ที่ไม่เกิน สาม เท่าจากราคา ไอ พี โอ นะคะ และก็ floor เนี่ยก็จะไม่ต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาท ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเห็นว่าเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม ซึ่งมีหุ้น ไอ พี โอ ตัวหนึ่งได้เข้ามาซื้อขายกันในตลาดหุ้นวันแรกเนี่ยราคา ไอ พี โอ เขาคือ สามสิบสี่ บาทนะคะ ดังนั้นเนี่ยราคา ceiling ก็คือเป็น สาม เท่าของ สามสิบสี่ บาท ดังนั้นเนี่ยราคา ceiling ของหุ้นนี้ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสอง บาทนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาสามารถปรับตัวขึ้นไปได้ ถึงเพดานเนี่ยเพดานสูงสุดก็คือ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ สาม เท่านั่นเองนะคะ จากราคา ไอ พี โอ ดังนั้นเมื่อหุ้น ไอ พี โอ เข้ามาซื้อขายในตลาดหุ้นวันแรกเนี่ยจะเป็นเกณฑ์ ceiling และ floor คนละเกณฑ์กับหุ้นที่ซื้อขายกันอยู่แล้วในตลาดหุ้นนะคะ ใครสนใจลงทุนหุ้นนะคะ การอ่านงบการเงิน การประเมินมูลค่าหุ้นได้ด้วยตนเองเนี่ย ทางเพจเนี่ยก็มีคอร์สออนไลน์ I-INVESTOR นะคะ ซึ่งคอร์สเนี้ยถึงแม้จะไม่มีพื้นฐานในการอ่านงบการเงินเลย ก็สามารถเรียนเข้าใจได้นะคะ สามารถเข้าไปรับชมวิดีโอตัวอย่างการสอนได้นะคะ โดย Search Google I-INVESTOR หรือ Search เข้าไปในเว็บไซต์ของ SkillLane ได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ